หลากหลายเรื่องเล่าคือเก่าพี่ตั้มคุณผู้ชมยี่สิบ
ครับ
จังหวัดรวมไปถึงหม่องอื่นน้ำแน่ค่ะล่ะเนาะสิเอามาฝากมาตอนเฮาไปกันมองแรกเลยค่ะทางนครราชสีมาไปเบิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพิ่นได้ซักซ้อมเตรียมพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
อืม แม่นครับ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อยู่ที่บริเวณเหนือฐานปฏิบัติการเฉพาะกิจคลองอีเถาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะได้ร่วมกันซักซ้อมขั้นตอนต่างๆในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพร้อมเดินในขบวนอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากฐานปฏิบัติการเฉพาะกิจคลองอีเถานะคะไปจนถึงจุดจอดรถ ชมร่มโปงรักเพื่อนค่ะร่วมระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรน้ำกันเพื่อจะอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปขึ้นรถเพื่อนำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่วิหารหลวงวัดพระนารายณ์มหาราชค่ะ
สำหรับการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดเฮ็ดน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จังหวัดนครราชสีมากำหนด พลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับในวันพฤหัสบดีที่สี่ กรกฎาคมอยู่ทางต้นน้ำลำตะคองครับบริเวณเหนือฐานปฏิบัติการเฉพาะกิจคลองอิเถาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องนะครับและก็สิมีพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับอยู่ทางพระวิหารหลวงวัดพระนารายณ์มหาราชพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมครับเวลา สิบสองนาฬิกาอยู่ทางพระวิหารหลวงวัดพระนารายณ์มหาราชแล้วก็การเชิญค้นโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดไปเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทยสิมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับ
ค่ะพิธีกรรมต่างๆที่ว่ามานี่นะคะมีพร้อมกันทั่วประเทศค่ะพี่น้องคุณผู้ชมแหล่งน้ำหนึ่งร้อยแปดแห่งทั่วประเทศนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
สิได้เฮ็ดพิธีพร้อมกันวันที่สี่วันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วก็เอาไปโฮมกันสู่หม่องนะคะ
ครับ ไปรวมไว้ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับผม
แมนค่ะ